เป็นปลาแซลมอนเกลือเจ้า มาเนาะเจ้า ปีป้าน้าอาลูกหลาน มาทอดปลาแซลมอนเจ้า ปลาแซลมอนสามชิ้นนี่คือครึ่งตัวเนาะ แล้วป้าดาวตัดสามเจ้า ตัดตัดแล้วเอาไปตากเนาะ ครึ่งตัวทอดหมดเนี่ย พอดีเจ้ากินสองคน หนังมันนี่นะเจ้า เขาจะทอดเพราะมันไม่มันก็แบบเป็นหยังกับเดี๋ยวเวลาเขากินเขาดึงทิ้งเจ้าหนังมันเนี่ย หนังปลาไปจะกินเจ้าบ้านดิเจ้า กินแต่เนื้อปลา กินแต่เนื้อปลาค่ะ หนังปลาไม่กินค่ะ แต่ถ้าหนังปลาที่เปิ่นเอามาทอดขายแต่แต่อันนั้นเป็นอย่างนั้นเจ้า ที่เปิ่นเอาตากแห้งแล้วก็เอามาทอดนั่นนะ ซื้อมาทำกันดูนะ ทอดปลาแซลมอนเจ้า เป็นปลาแซลแซลมอนเกลือนึกนักเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าปลาซาเกหรือว่าปลาแซลมอนเนาะเหมาะเจ้าเอามาย่างมาทอดกันดูเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าพักกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดพลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ